มาพี่น้อง สวัสดีจ้า อ้าวมึงน้องบีได้แนวกินมื้อนี่ ไปส่งน้องพิมพ์ก็เลยซื้อมานำ หมกไก่ อันนี้ หม่ำขี้ปลา ทั้งขี้ปลาทั้งไข่ปลา
ไปอาบนี่เป็นหยังประตูจังน้อยกับว่าฉีดยาขิวอีก ว่ายุ่งเขา
แกงขี้เหล็ก เดี๋ยวน้องบีไข่ก่อน อ้าคือแดดใช่ปะ พี่น้อง มันเป็นไปบุนี่ มีแต่ว่าเป็นแล้วได้ย่ายซิมกัน
มันจะขายแล้วก็ว่าเป็นละ
อืม แต่ว่ามันขมสมพอดีอยู่ มันขมแล้วสมแกงขี้เหล็กใส่หนังหมู อันนั้นหมกไก่ นี่มันกินข้าวน้ำกันน้องบีเปิดแฟลชไว้อยู่คือเหลี่ยมตา สวยๆ แดดคัก มามามาอย่าไปท่องอยู่หัน
ท้องหยังหัน
ไม่กินข้าว
เนี่ยมันสิเต็มท้อง ท้องมันบ่เต็มท้องเด้
<laughs> เอาแสมากกันนะ สิไม่กินบ่เขา
รักษาตนตัวเจ้าตาต่อเอาเที่ยราคา
หนังสือไปกลางก็ได้ตัว
<laughs> สวดร้านเจ้าของตัวตี
ใครดอกมันบ่หา
ให้มันฝากไว้ซะก่อน
ฝากไว้ซะก่อน ไอ้มึงบ้า
หาแล้วหาเจ้าก็ไปนะตี้ผมบ่ไปเด้
ให้ฝากไว้ซะก่อน
ไอ้มึงบ้าไว้โลด
ผู้ใดก็พันได้ถือ
อืม
ถูกแล้ว
บ้าไว้เลย
ถือแต่พ่อใหญ่กับพ่อใหญ่หั่นแหล้ว หนาวหนาวบ่กะ ทั้งหนาวทั้งบ่หนาวพี่น้อง
กูบ่ไปพร้อมเด้อหนูทำมึงมึงตู่บอกมันเด้อ บ่ไปพร้อมเด้อตู่ มามาหากูแม่
พอแห้งแล้วเขาสิว่าอยากไปหลายเนาะจนประกาศให้เขามาเอิ้นติ
ครับ อืม
อืมอยากเสียเงินหลาย
อืมหาเลยเด้อหาไปละ
บ่แล้วก็บอกแต่นี้ซื้อไปเฮ็ดแนวกินเนาะ
แต่ว่านี่บ่ไปแล้วอยากอายคน
อืม
กูขมอำลำเจ้าวัน
อัน
ก็ขมล่ะเนาะขี้มัน
ไปเก็บปะพริกไป
มันบ่มีบักพริก
บ่มี พริกดวดตายหมด
แม่ม ทางไหนล่ะ มาเถอะใจะเย็น
เห็นจั่งใดเขาไปทางพุ่น เขาขึ้นไปทางพุ่น
เป็นบ่
ตายเลยเลย โอ้คือขมถ้วยใช่วะ
ขมขมส้มสมพอดีอยู่
อืมขมขมสมสมแซ่บอยู่
ซื้อมาเที่ยวนั้นมันบ่เป็นมันละข้าว
นี่พริก ไม่พริกดิบ
อันนี้มันเป็นพี่น้อง
ไม่หมกพริก
ส้มขี้ปลาไข่ปลา ถุงละยี่สิบบาทน้องบีซื้อมาแต่บันดง
อืม อืม
หนาว
อืม ตัวดีเว้ย
พอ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 
มันเคยได้กิน พอกินหันกิน มันเคย
มันบ่เคยมันก็มาเคลียร์ หม้องข้างล่างให้ไปบ่ไปมาเคลียร์แต่อยู่เทิงเรือนนี่ล่ะ ยามเขาแพงบ่ฮอดบ่ขึ้น หม่นอยู่ในพู้น
มันปลาเขา
ยามนี้บ่อยากลงหม้องกินหลายหลาย คนนั่งไสนั่งหั้น พู้น ไก่ เอาตายเสยไว้ต้นกล้วยต้นนั้น มันสองต้นตายต้นหนึ่ง
อืม
สูตรขม พริกดิบกัดใส่ก็สิแซ่บ
เดี๋ยวมีอยู่หน้าบ่มีบ่ นี่
บ่มี
ไก่ ไก่สิกินก่อนยาง
อยู่วัดตายแล้วแต่เก่าไปเก็บอยู่วัด อยู่ข้างพญายลอยขอเด้อเด้อหลวงตา เก็บเอาโลดว่าซั่นละหวะ
ขอแล้วหยังเราไปเกิดล่ะ
เก็บเอาโลดพญายละหวะ
อืมสวยมากมาล่มได้บัดนี้ เมื่อวานแฮ่งบ่ล่ม เมื่อคืนก็บ่ล่ม
ผู้นั้นก็เก็บผู้นี้ก็เก็บตายจ้อย
มันแดด
ขอลืมเอาใบอันนั้นมาให้ อี บีเบิ่ง
แดดแดด
มื้ออื่นนี่อดหยัง อดข้าวอดน้ำอยู่บ่ จอเลือดบ่
เจ้าก็บ่จำเนาะเขาบอกเจ้าอยู่ก็ได้
จัก
มึงให้แล้วรอบนั้น
จอเลือดอยู่บ่
จอเลียด สู้นั่นก็จอปลายมือ
อันนี้
อดข้าวได้น้ำเขาบ่ให้อดดอกเห็นบ่เขามาเว้าใหม่ ซั่วสิฮอดพุ่นก็ตายท่อนโตคนป่วยใหญ่หมอพยาบาลผู้นั้นเขาเจ้ามาชี้แจงให้ฟัง จังว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นหยังคือว่าอดข้าวอดน้ำอดข้าวน่ะแม่นอยู่แต่ว่าอดน้ำนี่บ่ตั้งแต่หกทุ่มไปฮอดเช้าซั่วสิตรวจแล้วก็ตายขาดน้ำพอดีเขาเจ้าว่า
พอกินน้ำแห้งกินน้ำหลาย
มันแยกสารบ่ได้ก็เกินไปแล้วนี่มาว่าอดข้าวนี่แม่นอยู่อดข้าว
อดข้าวพอก็สิอดได้อยู่
ไผเขาก็ต้องกินอยู่แล้วน้ำน้ำมันสิมีน้ำตาลอยู่บ่
อืม
เห็นบ่เขาเจ้าว่าโอ้ยผู้ใดอันว่าอดน้ำอดน้ำหลังเที่ยงคืน เขียนในใบยามใดก็อดข้าวอดน้ำหลังเที่ยงคืน
อืม อืม
อดข้าวก็เพราะว่าอยู่อันอดน้ำนี่ติ ซั่วสิไปฮอดแปดโมงเก้าโมงซั่วหมอสิเข้าตรวจ
เขาบอกเขาบ่แม่นว่าเขาบ่บอกเจ้าเจ้าก็บ่จำ
คุณแล้ว โอ้ย จักมันบอกไปกัน
น่าภาษาอดข้าวอดน้ำซื่อ
แล้วมันบอก
<laughs> อดแม่นไปโลด <laughs> ต้องกินมันดอก
ๆไม่เคยสิจับ
แซ่บนำกันพี่น้อง ขาดแต่บักพริกดิบ ขาดแต่บักพริกน้อยเท่านั้น ถ้ามีบักพริกน้อยนี่กัดคำละหน่วยละหน่วยแซ่บอยู่ ไปไปก่อนมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้อง คลิปนี้คลิปที่ผ่านมา ก็รอติดตามคลิปหน้า มื้อนี้สวัสดีจ้า